คุณเชื่อไหมว่าออสเตรเลียเคยประกาศสงครามกับนกอีมู และที่สำคัญคือนกชนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง และมีชื่อเรียกว่า อีมู war หรือสงครามอีมู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ประเทศออสเตรเลียต้องเผชิญศึกประหลาดที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อฝูงนกอีมูจำนวนนับหมื่นตัว บุกเข้าไปในไร่ของเกษตรกรทางตะวันตกของประเทศ สร้างความเสียหายอย่างหนัก พืชผลถูกเหยียบย่ำและกินจนแทบไม่เหลือ นกอีมูเป็นนกขนาดใหญ่ บินไม่ได้ แต่วิ่งเร็วถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความอึดสูง เกษตรกรจึงร้องขอให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งรัฐบาลก็จริงจัง ถึงขั้นส่งกองทัพพร้อมปืนกล และกระสุนกว่า หนึ่งหมื่น นัด ไปทำสงครามกับฝูงนก แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นทันที เพราะฝูงนกอีมูกระจายตัวเป็นกลุ่มเล็กๆ เคลื่อนที่ไว และยากต่อการเล็งยิง ทหารจึงเสียกระสุนเปล่าๆไปเป็นส่วนใหญ่ มีรายงานว่ายิงไปเกือบหมื่นนัด แต่สามารถจัดการนกได้เพียงประมาณพันตัว สุดท้ายภารกิจถูกยกเลิก และกองทัพต้องถอนกำลังกลับ โดยถือว่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างเป็นทางการ เหตุการณ์นี้กลายเป็นเรื่องขบขันในหน้าประวัติศาสตร์ และถูกเรียกว่า The Great Emu War หรือสงครามอีมู เป็นสัญลักษณ์ของการที่มนุษย์พยายามควบคุมธรรมชาติ แต่กลับพ่ายแพ้ให้กับนกที่ไม่มีอาวุธแม้แต่นิดเดียว